สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับจากที่ว่าได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเมื่อวานนะครับมื้อนี้ เราก็ได้นำปลาที่หามาได้เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ติดงานเลี้ยงครับเมื่อวานนี้ เลยว่าได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดอิหยังมื้อนี้ ทอดปลาครับทอดปลาแล้วก็สิ ผัดกะเพราครับผัดกะเพราผัด กะเพราเครื่องในปลาแล้วก็จะเอาไปราดปลาที่เราทอดครับ ผัดกะเพราครับ แต่ว่ากะเพรามันหน่อยครับกะเพราหมด หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราถ้า ทอดปลาแล้วหมดสุดตัวแล้วเดี๋ยวสิเอามาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ กะเพราไข่ปลาครับกะเพราไข่ปลายั่ว
ครับผมพี่น้องครับนี่ครับหลังจากเฮ็ดแล้วกะนี่ครับหน้าตาครับผม ผัด กะเพราไข่ปลาราดปลาทอดกรอบครับ ที่ไปหามาเมื่อวานครับพี่น้อง หามาเราก็ได้เฮ็ดกินเนาะ ว่าติดธุระครับผมพี่น้อง ไปกินเลี้ยงครับผม นี่ครับมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่ให้น้อง กินน้ำครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บครับ นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่แหละครับหามากอะ ไม่ให้ดูให้กินอย่างที่แหละครับ ใส่ปลาด้วยพี่น้องนี่ ง่ายดีพี่น้อง มันผัดกะเพราใส่ปลาผัดกะเพราเครื่องในปลามันเขามาลาบ น้ำมันเท่ากับ ปลากระพงน้ำจืดแหละครับนี่ หมาเนี่ยครับมือบ้านไปมากกับมาเฮ็ดกินจังซี่ล่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ครับครับพี่น้องครับ สุดยอดแล้วครับมื้อนี้ มาพี่น้องมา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  มึงนะ ใส่ 11 ตัวครับพี่น้องแม่ง11 แต้มที่ไปตัวกับพันนุ่มกับพันหมวดครับพันหวานครับ อย่าลืมเลยพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจลูกเจ้าหน้า Channel นะครับผม และอย่าลืมนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผม สิบ่ได้ครับพลาดคลิปต่อๆไป นี่ครับ มึงน้อง ตัวยาวว่าหน้าตา มันจ่อยอยู่ครับ ครับครับ จมหัวเลยพี่น้อง นี่ครับผมชีวิตต่างแดน มันหยุดมันว่างมันเลิกงานมันพักผ่อนกะ ถ้ากันไปหาอยู่หากิน ในมากกับไม่เห็นกินกันทั้งทีละครับ พอได้อยู่ได้กินพอได้มีแนวอยู่ในแนวอยู่แนวกินครับ อย่าลืม กดติดตามเด้อ ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่เขามารับชม ขอบคุณในหลายเลยครับเขามารับชมมาติดตามแล้วขอบคุณในหลายมาเป็นกำลังใจให้ ก็ ไม่มีอย่างไรครับผมคลิปนี้ครับ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยด้วยเงินทองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ลูกชนะ Channel ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง